ไบเบิ้ลครับสวัสดีครับผมเป็นยังไงคะวันนี้มาร่วมงานกับเด็กสมบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับ ก็จริงๆรู้สึก ค่อนข้างภูมิใจครับผมภูมิใจเพราะว่าเด็กสมบูรณ์เป็นแบรนด์ที่ เป็นส่วนหนึ่งของครัวเรือนไทยมาแบบว่าไม่รู้กี่สมัยแล้วผมแล้วเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ผมเห็นในครัวตั้งแต่ผมเด็กครับแล้วผมรู้สึกว่าการที่ได้มาร่วมในแคมเปญนี้ผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญแล้วที่ได้เจอแฟนๆทุกคนนี้ครับผมก็รู้สึกชื่นใจที่แฟนๆทุกคนเขามาร่วมกิจกรรมแล้วแบบมาสนุกด้วยกันวันนี้ครับผม
วันนี้มีกิจกรรมทำกับแฟนๆด้วย
ครับผม
ทำโชว์ฝีมืออะไรคะเมื่อกี้นี้
ก็ทำซอสสูตรพิเศษครับผมก็จะเป็นซอสที่ ใช้ซอส3 ใน 6ครับผมสูตรของเด็กสมบูรณ์แล้วก็เอามารวมกันเป็นซอสสูตรพิเศษครับผม
อืม
แล้วก็สูตรก็บอกไปแล้ววันนี้ครับผมก็ถ้าใครอยากลองก็สามารถเข้าไป
อืม
ทำเองได้ที่บ้านครับผม
อืมเป็นสูตรพิเศษของพี่เบ
ใช่ครับผมสูตรผมเลยครับ
โดยปกติแล้วทานเด็กสมบูรณ์กับเมนูอะไรคะ
จะบ่อยที่สุดน่าจะเป็นซุกี้ครับผมจะเป็นคนชอบกินซุกี้แห้งหรือไม่ก็เป็นซุกี้โรลอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะสั่งเวลาแบบนึกอะไรไม่ออกก็อยากกินอะไรง่ายๆก็จะสั่งมาแล้วก็จะกินร่วมกับน้ำจิ้มซุกี้ของเด็กสมบูรณ์นะผม
ฝากสำหรับเด็กสมบูรณ์กับแฟนๆ
ฝากอะไร
ฝากเด็กสมบูรณ์
อ๋อครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองน้ำจิ้มสูตรพิเศษของผมนะครับหรือว่าถ้าใครนึกไม่ออกว่าอยากกินอะไรก็กินซุกี้กับ <laughs> น้ำจิ้มซุกี้เด็กสมบูรณ์ได้ครับผมก็รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับผม
อืมโอเคเนาะถามเกี่ยวกับของน้องไบเบิ้ลเนาะ
ครับผม
ที่มีข่าวออกมาพิงโพสโฟมินิ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะปล่อยพิงโพสออกมาแล้ว
กิน
ถึงไหนแล้วคะถึงไหนแล้วคะขั้นตอน
<laughs> ก็ อย่างที่บางคนได้บอกมาเมื่อวานนี้เรากำลังถ่ายทำอยู่นะครับแล้วก็จริงๆดีใจที่แฟนๆทุกคนตอบรับอย่างดีครับผม มันเป็นแค่หินแล้วผมเห็นว่าแบบมีหลายคนเขาพยายามแบบตีความไปเยอะไปไกลมากเลยผมก็อยากบอกว่ามันอาจจะเป็นการสับขาหลอกก็ได้มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าที่เราปล่อยออกไปก็อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันนะผม
หลอกกี่ชั้นคะมัน
อะไรนะ
หลอกกี่ชั้นเนี่ย
ไม่แน่ใจอาจจะเป็นแบบที่ทุกคนคิดก็ได้อะไรเงี้ยครับ
สำหรับตัวซีรีส์ถ่ายทำไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ถ่ายทำตอนนี้เกือบครึ่งแล้วครับผมเกือบครึ่งแล้วครับ
เป็นไงคะกับการร่วมงานกับพี่เจ
สนุกครับผมรู้สึกว่าการที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงอย่างพี่เจตแบบเขามีประสบการณ์เยอะมากแล้วผมรู้สึกว่าว้าวอันนี้ มันมีหลายอย่างที่ผมแบบยังต้องเรียนรู้อยู่อะไรเงี้ยครับ แล้วผมรู้สึกว่าการที่ได้ออกงาน กับ ใครที่บอกว่าเขาเคยออกกองแบบเกือบแบบเป็นสิบสิบกองแล้ว การแค่มองเขา observe เขาอะเขามีอะไรที่สามารถสอนเราได้เยอะเลยครับการแบบว่าเขาไม่ต้องแบบมานั่งสอนแค่เรามองเขาเราก็เรียนรู้ได้แล้ว
อืมพี่ไบเบิ้ลไปรับอีเวนต์เยอะเลยแล้วก็แบบพอกลับมาถ่ายทำอะไรเงี้ยมันแบบปรับจูน character มันแบบนานไหมคะ
จริงๆผมมองว่า มันเป็น ไม่ได้ปรับจูนเยอะขนาดนั้นนะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติอยู่แล้ว
ต้องเคาะสนิม การแสดงของเรา
อ๋ออยู่แล้วครับผมอยู่แล้วก็คือเราก็เวิร์กช็อปกันแล้วก็มีการประชุมกันก่อนที่จะถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เตรียมตัวกันมาค่อนข้างนานนะผม
อืม นอกจากภาพหินโพสที่ออกมาแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรปล่อย spoil กับเรา
มีทุกอย่างที่ต้องการแน่นอนครับผมก็ขอเวลาแป๊บนึงครับผมเราจะทำทุกอย่าง เราเลือกช่วงเวลาทำทุกอย่างครับผมก็ ถ้าใครแบบว่ารอไม่ไหวก็รออีกนิดนึงครับผมเดี๋ยวมันก็จะมา
4 นาทีไหมรอ4 นาที
แล้วอาจจะนานกว่านั้นครับผม
เออเนาะ อ่ะถ้าอย่างนั้นเนาะฝากแฟนๆติดตาม
ได้ครับผมก็ อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆเราจะมีทุกอย่างที่ต้องการแล้วบอกไม่ว่าจะเป็นการแถลงข่าวหรือว่าการแบบว่าบอกประกาศ มากกว่านี้ครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นแค่แบบจุดเริ่มต้นมันเป็นแค่ hint ๆนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบว่าสนุกไปด้วยกันแล้วที่แบบผมอ่านในออนไลน์เนี่ยที่คนเขาวิเคราะห์กันอะไรเงี้ยก็อยากให้ทำไปเรื่อยๆผมเพราะว่าผมอ่านผมก็สนุกไปด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ บางคนอาจจะถูกก็ได้นะแค่ผมบอกแค่นี้ครับผมก็ รอติดตามครับผมตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ อ่ะ insert นิดนึง อ่ะกล้องนี้หน่อยครับผมมา
ทุกคนขอตรงกลางหน่อยค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะ